มื้อนี้เหลือเท่าใด
ยัง
ยังหกพันบ่
ยังเหลือแปด
เอ
ยังเหลือแปดพัน
อ คือแปดพันนี่โฮมบ่
ก็เราไปเราบ่ได้ซื้อหยัง
เอาไว้กินมื้ออื่นอีก
เราซื้อแต่ซองมันกีบหนึ่ง
อ๋อ สองพันกีบ
โอ้สองพันกีบซื้อหยังได้แน่น้องล่ะ
มันมีขนม
น้ำแข็งใสบ่
ขนมอม
โอ
น้ำแข็ง้ไสแม่น
น้องหมวยยังกินขนมอมอยู่บ่นี่นะ
เพิ่นยังกิน
โดยสบายดีพี่น้องสบายดีสาวลำพรเด้อ
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยแม่นหยังในมือเจ้านะฮะ
มื้อนี้ซื้อหมากเกี้ยงมาฝากอ่าน้องมวยแล้วก็บ่าวพัด
โอ
โด้ย
มื้อนี้เข้ามาหาลุงน้อยเนาะพี่น้อง อ่ามาแต่เฮือนน้องน้ำผึ้งเนาะแล้วก็เข้ามาหาทางหมู่บ้านบ่พัดก่อน
แม่น โดยแม่นแหละ โดย
เพราะว่าบ่ได้เข้ามาแต่เฮิงเลยเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้มาแต่ดนแหละพี่น้องพาจั่งใดเราก็เข้าไปหาเพิ่นนำกันเนาะสาวลำพรเนาะ
โดย
โดย
ไปพี่น้องเอ้ย
ไป อันนี้เพิ่นซื้อมะเกี้ยงมาฝากพี่น้องเป็นมะเกี้ยง
หมักเกี้ยงหวาน
มักส้มเนาะ
โดยหมักส้มหวาน
มักส้มวังเวียง
โดยแม่นแหละ
หวานได้นี่นะ
เจ้ากินละ
อ่าลองซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บเนาะ
<laughs> โดยไปหมักเกี้ยงสามกิโลเนาะมีคนอยู่อยู่บ่บ่พอมีคือเงียบแท้
พี่ได้ทางพี่
อ๋อโดยโดยเห็นแล้ว <laughs> อยู่สวนครัว
อ้าโธ่มาหาสาวท่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะกับน้องมวย
โดย
ระวังตกสร้างนะฮะ
ฮะ
<laughs>
จ้าพากันเฮ็ดหยังเด้อันนี้สบายดี
โดยสบายดี
โดยอ่าพากันเฮ็ดหยังอันนี้
อัน
คักแท้อันนี้สวนครัวเรือน
ปลูกหยังนี่ฮะน้องมวย
ของฝากของต้อนซื้อหมากเกี้ยงมาฝากน้องล่ะ
เออ ไอ้ล่ะ
โอ้ย ขอบใจหลายเด้
โดย
อ
<laughs>
โดย
โอ้ขยันอะลิอันนี้พากันปลูกผักสวนครัวเรือน
ก็เฮ็ดไปซี้แหละ
สิปลูกหยังอันนี้ฮะ
เราปลูกอันนี้นี่ ไก่ตอด
ปลูกผักบุ้ง
อืม
อ๋อผักบุ้งเพิ่นไก่ตอดเลยเอามาปลูกคืนบ่
อืมโดย
เออ
อ้าวคือมืด
อืม
เทื่อ
ขนัวอยู่แท้สารลำพรนี่
หือ
<laughs> ค่ำแท้เนาะ
มืดบ่ <laughs>
ก็
ค่ำแล้วเนาะ
น้องมวยหาก็มาแต่เรียนบ่นะ
โดย
โดย มาแต่เรือนก็รดผัก นึ่งข้าว ล้างถ้วย
เออ
เฮ็ดเวียกช่วยแม่
โดย
โดย
ทางเพิ่นนี่ยาขายเครื่องแล้วบ่ว่าสิมาซื้อซอย
เรา เราหย่าแล้ว
เออ
เราตั้งแต่ลูกเราไข้แล้วเราก็พักยาวเลย แล้วก็ยังบ่ทันได้ไปเทื่อ
โดยโดย
กับตัวเองก็
เป็นไข้บ่น้องหมวยอ๋อ
โดย เป็นไข้แต่
แม่นช่วง
ตั้งแต่พู้นแล้วก็เป็นมาเลยบ่
แม่น หาก็ไคแหน่เป็นปกติหว่างอาทิตย์หลังนี่แหละ
อื ม
เพิ่นปกติแหน่
โดยโดย
ก่อนน่ะเพิ่นก็ยังเซาแหน่บ่เซาแหน่
โดย อืม
แบบไอหลายกว่า
โดย
เดี๋ยวนี้ไคแหน่แล้ว
คือน้องสาวก็ไข้แน่แล้วก็เลยว่าได้ไปโรงเรียน
โดย
โดย
แบบสุขภาพเพิ่นบ่อยากแข็งแรงปานใดน้องหมวยค่ะเนาะ
โดย
โดย
ก็เลยว่าแบบเตเป็นต่อเนื่องเลยหั้นนะ
โดย
โดย
เออ
กับฤดู อ่า ผ่านมามันเป็นฤดูหนาวหั้นนะบ่าวภามี
แม่นแม่น
แม่น
ก็เลยว่าเฮ็ดให้คนนั้นบ่สบายหลาย
ไอไปเลย
โดย
แม่นแม่น
ไก่ลุงหวังตอด
เอออันนี้ผักบ้ง
ตอดผักตอดอิหยัง โดยแบบผักเรา
บ่ได้คั้นส้มบ่อันนี้คือว่าอันน่ะใหญ่เลย
เรายังไม่คั้นเลย แบบเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยแหน่ มันก็เลยเป็นแดงแบบนี้
อื
ผักเราแบบ
ม
อ๋อ
เรารดแต่น้ำ เราบ่ได้ใส่ปุ๋ย
แบบปลอดสารพิษบ่
โดย
โดย
เออ พอน้ำอยู่บ่นี่นะ
พอแล้ว
พอแล้วบ่
ใส่ฝุ่นคอกเอาดีที่สุด
โดยว่าสิขอขี้แบ้นำป้า
โดย แม่นแม่น ใส่ฝุ่นคอกแหละดี
โดย
แม่น
ปลอดสารพิษดี เรา เพราะว่าเราปลูกกินเองเดะ
จ้ะ
แม่นแม่น ไปไสมื้อนี้หะเจ้าหะ
เราก็ไปสากโทรศัพท์
เออ
เพราะว่ามันบ่มีแบตแล้วก็ไปสากแต่เช้าแล้วก็ไปเอา
โดยโดย
ค่ำแล้วก็ไปเอา
โดย
ก็พอดีมาท่ารับลูก
โดย
เพราะว่าเราบ่มีแบตโทรศัพท์แล้วก็ไปสากตั้งแต่เช้าประมาณสามสี่โมงเนาะก็ยัง
อันนี้หะไปสากอยู่ไสนี่นะ
ไปสากเรือนหมู่น้องหมวย น้องตุ๊กตา
เออน้องตุ๊กตาบ่ เพิ่นอยู่ดงนาคำนี่บ่นาง
โดย โดย อยู่ดงนาคำ
อื ม
สากนำเพิ่น
โดย โดย
จ้ะ
เพิ่นก็มาหลิ้นนำอยู่บ่ช่วงนี้กะ
ก็มาอยู่ บางเทื่อไปโรงเรียนก็มาสู่
คืออันนี้น่ะ เป็นหมู่กันเรียนห้องเดียวบ่ล่ะ กับน้องตุ๊กตาแม่นบ่
อั่นน้องตุ๊กตาเพิ่นสิเรียนอีกห้องหนึ่งเพราะว่าเพิ่นอยู่
โอ
ม.
้
สาม
โดย โดย
โดย
น้องหมวย ม. หนึ่งบ่
ม.
ม.
สอง
ม.
สอง
โดย
สอง ม. สาม
แต่เพิ่นใหญ่ซื่อซื่ออันนี้ค่ะ
อื ม
ก็มีอยู่คนใหญ่ในห้องน้องหมวยก็มีอยู่สองสามคน
<chuckles>
โดย น้องหมวยสิบสามบ่
โดย
เราปวดแข้งเดะ
น้องหมวย อ้าว เอาแบบสบายโลดนะ
โดย
เราเป็น
เออ ไปซะอยู่ไสก็ได้
อยู่เตียงบ่
อยู่เตียง
เออ
ขอโทษเด้อ
โดย
โดยโดย
เราปวดแข้ง
โอ้ บ่ทันเฒ่าทันโอเนาะ ยังหนุ่มยังงามอยู่ก็เจ็บแข้งบ่นี่
ป๊า ผักเพิ่นนี่งาม
โดย
เออ
อีหลีบ่พอมีเอ้ย แต่อ่อน
งามคือคนหั้นแหละเนาะ
โอ้ย อย่าว่าแนวนั้นเด้ คนขี้ร้ายเดะคนน่ะ
เออ
คือปวดแข้งนำเว้ย
โอ้ น้องหมวยระวังตกสร้างนี่แหละนี่เนาะ เออ เลิกบ่นี่หะนาง
โดย อันนี้คือน้ำสางบ่
เลิก
อืม เปิดเบิ่งดูหั้นล่ะ
มันเป็นนำสร้างแบบว่า
อืม เอาอยู่นี่บ่หดอันน่ะหะ
โดย ขออนุญาตเด้อ แรงอีหลีนี่นะ
อ่าเอาอยู่
เออ
อืม
นี่รดผักน่ะ เพราะว่า
สามารถเอาหดผักได้เนาะ
แม่น
จักท่อนี่นะ
ถึง
ก็ ก็หลายอยู่
คือเลิกแรงแท้
แล้ว น้ำใช้เราก็ไปตักอยู่นำหนองมา
โดย
มาใช้
อืม อันนี้ใช้
รดผัก
รดผัก
โดย
รดผัก
โดยเนาะ อากาศก็ร้อนนะพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นเข้าสู่อากาศร้อนแล้วเดะบัดนี้
น้องหมวยกลางคืนนี่ร้อนบ่กลางคืนน่ะ
ก็ธรรมดาใด
พอดีนอนอุ่น
ธรรมดา
อืม
โดยพอดี
เนาะลูก
แสดงว่าอั่น
อั่น
อ่า เพิ่นมักอากาศร้อน
โดย
คันยามหนาวผัดอยู่ยากเดะเนาะ
โดย
ลม
ยาก
แฮ่งหนาว
พัดหั้นนะ ลมตลอด
เออ แบบมัน มันก็บ่กลางคืนมันสิบ่ร้อนปานใดหั้นนะอากาศเนาะ
โดยแม่นแม่น
พอดีนอนอุ่นน่ะ
อื
สองแม่ลูก
ม
บางมื้อแฮ่งบ่ได้ตุ้มฮอดผ้าเลย
โดยโดย
คนละมุมเลยกับลูกลูกอยู่มุมนี้
บ่
แม่อยู่มุมทางนี้
โดย
โดย ไปจอบสวนอยู่บ่ซั้นนาง
ยังบ่ได้ไปเลยแหละ
อืม
อ๋อ เพิ่นมีสวนอีกบ่
อ้าว ที่ว่าเพิ่นซื้อที่ดินให้น่ะเนาะ
โดย
แม่บุญบ่ซื้อ
อ๋อ เฮ็ดสวนแล้วบ่
โดยแม่น
เออ
ก็มีแต่
ปลูกหยังแหน่หั้น
ยังทันได้ปลูกใด มีแต่เราอ้อมละรั้วไว้ กุละรั้ว
โดย
แต่ยังทันได้อ้อมเทื่อ
โดยโดย
โดย
เราก็บ่ได้ค่อยไป ช่วงนี้นั่นก็เมือบ้าน เอาใบสำมะโนครัวมาให้แม่ แล้วก็เลยยังบ่ทันได้ไปสวนเลย
โดย
โดย
บ่พอได้ไป
อ๋อ
คือ อั่น แม่น้องหมวยนี่ย้ายมาแต่พู้นแล้วเข้าอยู่ดงนาคำเรานี่บ่
โดย
อ๋อ เพราะว่าเราอยู่ไสก็ต้อง อ่า มีตัวตนเนาะ
โดย
จักหน่อยเพิ่นสิว่าคนตกหล่นน่ะ
แม่นแม่น
แม่นแล้ว
พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
อืม
ก็คือย้ายสำมะโนครัวมาอยู่บ้านดงนาคำแล้วเนาะ
แม่นแม่น
โดย
โดย
เราก็ถือว่า
แต่ว่าถ้าว่า เลาอยู่ดงนาคำ ถ้าว่าเลาไปอยู่บ้านโพนสิมก็ต้อง อ่า หยัง ใบโยกย้ายกับนายบ้านเนาะ เพราะว่าจั่งถูก
แม่น
บัดห่าลางเทื่อเป็นหั้นเป็นนี่มาแล้วเพิ่นสิบ่เว้าให้เราหั้นนะ เพราะว่าเรา
โดย
โดยแม่นแม่น
ไปอยู่เขตบ้านเพิ่น
โดย
อืมเลาเมือบ้านเนาะ
อยู่ไสก็ต้องขึ้นสำมะโนตัวเลขอยู่หั้น
โดย อย่างน้อยก็ง่าย ง่ายกว่าว่า เพราะว่าเราขึ้นอยู่บ้านดงนาคำแล้ว
โดย
เราสิไป
โดย
อยู่แถวโพนสิมมันก็ง่ายแหน่ คันเราอยู่บ้านแบบเราบ่มีใบสำมะโนครัวตัวเลขก็สิยากหน่อยหนึ่ง
แม่นแม่น
โดยโดย
เราก็เข้าสำมะโนก็ถือว่าเรียบร้อย ถือว่า
อันนี้แล้วแล้วบ่แม่น้องหมวย
โดย
โดย แล้วแล้ว
เออ
ก็คือมีกันสองคนเนาะปัจจุบันนี้
โดย
โดย ทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดย
คิดว่า อั่นยัง
เก่งเดะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
คิดว่ายังขายเครื่องอีกเนาะ ว่าสิมาซื้อช่วยเพิ่นพี่น้อง
เรา
โดย แม่นแม่น
เราก็ยังบ่ได้ขายอยู่
เออ
เราก็ดาย
ตั้งแต่น้องเพิ่นเป็นไข้ชุดนั้นแล้วยังบ่ได้ขายเลยบ่
แม่น แล้วก็โจะเลยแบบคันสิเว้าแล้วเนาะ อิหยังก็แพงแพง เราไปค้าไปขายลงทุนก็บ่ได้เท่าเก่า
แม่น แม่นอยู่
อีกอย่างหนึ่งเราก็ทุนน้อย เราก็เลยบ่อยาก อ่า ปานใด
โดยแม่นแหละ
โดยโดย
เว้าความซื่อเนาะ
แม่นแม่น
คือหลักหลักแล้วทุนเราอย่างน้อยแท้ก็มีล้านสองล้าน เราจั่งไปต่อได้ คือแบบนี้ทุนน้อยน้อยเราก็ไปต่อบ่ได้ เราก็
แม่นแม่น
โดย
เลยว่าประหยัด
แม่นอยู่อิหยังก็แพง
อ่าใส่น้ำมันรถให้ลูก แต่ละมื้อให้น้องหมวยไปโรงเรียนมื้อละสิบพัน
โดย
บางเทื่อน้อง
อ๋อ
อ่า นี่เว้าความจริงเนาะ บางเทื่อน้องก็ให้แม่ให้ตอนแลงสิบพันนี่ก็บ่ได้กินเดะ ตอนบ่ายถ้าเลิกโรงเรียนสี่โมง
บ่ได้
น้องเพิ่นอยากกินน้ำปั่น
โดย
เออ
บ่
ยังบ่เงินแม่ให้น่ะ
มื้อนี้เหลือเท่าใด
ยัง
ยังหกพันบ่
ยังเหลือแปด
เอ
ยังเหลือแปดพัน
อ คือแปดพันนี่โฮมบ่
ก็เราไปเราบ่ได้ซื้อหยัง
เอาไว้กินมื้ออื่นอีก
เราซื้อแต่ซองมันกีบหนึ่ง
อ๋อ สองพันกีบ
โอ้ สองพันกีบซื้อหยังได้แหน่น้องหล้า
มันมีขนม
น้ำแข็งไสบ่
ขนมอม
โอ
น้ำแข็ง้ไสแม่น
น้องหมวยยังกินขนมอมอยู่บ่นี่นะ
เพิ่นยังกินอยู่เด็กน้อย
ระวังแข้วเหี้ยนเดะน้องหมวยเอ้ย
โดย
<chuckles>
ซื้อขนมอมสองพันเพื่อ
เออ
อ่า แม่ให้มื้อหนึ่งสิบพันเนาะล่ะเนาะ
โดย
ใช้สองพันบ่พอมี เหลือมาแปดพัน
แปดพัน เอาไว้มื้ออื่น
โดย
จ้า
โดย
คือเพิ่นก็เห็นแม่หาเงินบ่ได้ เราก็อยู่แค่กันสองคน
แม่นแม่น โดย
โดย
คันสิใช้สิจ่ายเราก็บ่มีพอคือคนอื่นเขาเนาะแบบ
เลาก็ช่วย โดยเลาก็ช่วย อั่นช่วยแม่ประหยัด
โดย ถือว่าน้องเพิ่นก็ดีหลายอยู่ เพิ่นก็เข้าใจชีวิตของแม่ เพราะว่าเราก็มีกันส่ำนี้
โดย
ถ้าเราไปกินมื้อหนึ่งสิบซาวพันก็แม่ก็หาเงินก็บ่เก่ง
โดย
แม้แต่ลำพังใช้น้ำมันรถนี่ก็ทั้งยากแล้วหั้นนะ
แม่นแม่นเอื้อย โอ้
โดย
สำหรับว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ
ยแม่นแม่น
คืออันนี้น่ะใช้
โดย
ใช้เป็นทิดบ่นาง หรือว่าแต่ละมื้อแล้วต้องใส่หรือว่าจั่งใด
อ่า บางเทื่อก็ใช้
เต็มถังไว้เลยบ่
สามสิบพันก็ได้อยู่มื้อครึ่ง
โอ
มื้อค้รึ่งสมมุติว่าไปรับน้องนี่เนาะ กลับไปกลับมาลางเทื่อก็ไปซื้อกับข้าวกับน้ำแหน่ รวมหมดไปสากแบตแหน่ก็เราก็ใช้อีก ตื่นมาก็ซาวพันแบบนี้ คันสิมาไล่แล้วก็มื้อหนึ่งก็อยากห้าสิบพันพู้นใด ใส่น้ำมันรถนี่
โดยโดย
ห้าสิบพันก็บ่เต็มฮอดถัง น้อยเดียวก็หมดแล้ว
อ๋อ
ก็เลยว่า เออ ประหยัดส่ำใดก็คือเก่าเนาะ เพราะว่าเงินเราบ่ได้หา เราไปถิ้มลูกบ่ได้
โดย
คันเราไปโรงจักรโรงงานก็น้องเพิ่นก็ยังขี่รถบ่เก่ง
แม่นแม่น
โดย
ก็เลยเราก็
แม่น บ่กล้าปะแหล้ว
ปล่อยน้องบ่ได้
โดย แม่นแหละ
เพราะว่าอดแหน่อิ่มแหน่หั้นแหละ บ่เป็นหยังว่าบอกลูกว่า
อืม
โดย
สิ่งที่เจ้าอยากแรงแรงเจ้าจั่งซื้อกิน ถ้าเจ้าบ่อยากเจ้าก็บ่กินลูกเอ้ย เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้ากินเย็นหลายเจ้าก็บ่สำบาย แม่บอกเพิ่นโดย
อวิดาน
แม่นแม่น
เจ็บคอเนาะกินเย็นยามใด
บอกลูกได้ส่ำนี้แหละ
โดย
โดย แต่ว่าเพิ่นก็รู้ความเนาะ บ่าวภามีเนาะ
แม่นแม่น
รู้จักว่าแม่ลำบากหาเงินหั้นนะ
อือ
เพิ่นก็ประหยัดช่วย
โดย
แล้วก็ตั้งใจร่ำเรียน
โดย อาทิตย์หน้าก็เสังแล้ว
ทางแม่ก็มีลูกสาวที่ว่าน่ารัก
โดย
แล้วก็แบบ อ่า สิว่าจั่งใดกตัญญูเนาะ บ่าวภามีเนาะ
แม่นแม่น
ก็ทางแม่เพิ่นก็โชคดีหั้นนะ
โดย
ทางน้องหมวยก็โชคดีคือกันที่ว่ามีแม่แบบ
โดย
สิว่าจั่งใด ให้ความอบอุ่นหั้นนะ
ของลูกเนาะ
โดย
ให้ความอบอุ่นลูก
แม่นแม่นเป็นแม่ที่ดีของลูก
เราก็บ่เคยถิ้มลูกไปไสตั้งแต่พ่อเพิ่นหนีแล้วก็บ่เคยสิ
โดย
อ๋อ
ปะให้ลูกอยู่ผู้หนึ่งผู้เดียว
โดย
โดย โดย
ถือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่เก่งเด้อเอ้ย
แม่น
จิตใจก็ต้องเข้มแข็งหั้นนะ
ก็ ก็เข้มแข็งทุกอย่างเลย แต่บางเทื่อก็ท้อแท้มาแรงแรงลางเทื่อก็มันก็อดบ่ได้
โดย
มันก็ที่ระบายเนาะ
แม่นแม่น
เราผู้เป็นแม่
แม่นแม่น
แม่คนนี่มันลำบากส่ำใด
แม่นแม่น
อีกอย่างหนึ่งลำบากเราบ่มีเงินแล้วก็บ่มีผู้ใดช่วยเรา
โดย
โดย
เพราะว่าก็บางคนก็บ่คือกัน บางคนก็เก่งด้านหาเงินหาคำ คือเรานี่ก็ ถึงสิอยากไปหาเงินหาคำก็ปะลูกบ่ได้ เพราะว่าไปถามโรงงานหมู่ก็ว่าบ่ได้เป็นหนังสือหมู่ก็บ่รับเรา
แม่นแม่น
นอกจากว่าปัดทางบ่หรือว่า
โดย
อั่น เฮ็ดก่อสร้าง บัดนี้ก่อสร้างนี่เราก็อยากไปอยู่ มีเพิ่นก็โทรมาถามว่าอยากให้ไปทาสี เราก็ว่าอยากไปอยู่มื้ออื่นฟังเบิ่งว่าไปทาสีมื้อวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์สิได้บ่สามมื้อนะ
ไปไปเฮ็ดงานบ่บัดนี้ค่ะ
โดย ก็คือไป อั่น
แม่นไป
อ
มื้อที่ว่าลูกพักื
แบบไป
ม
เรียนน่ะบ่
รับจ็อบอิหยังนี่นะ
ไปรับจ๊อบ
ทาสีโดย
ทาสีเออ
ก็ว่าอยากไปอยู่
อ๋อ ก็เป็นบ่แม่น้องหมวยเฮ็ดเป็นบ่
เป็น
อ้อ โดย
ก็เราก็
เพิ่น เพิ่นให้เท่าใดหะ
ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เท่าใด เพิ่นถามว่าไปบ่
อืมไปผู้เดียวเจ้าบ่หรือว่าไปกับไผ
ก็สิชวน อั่น แม่ ผัวแม่อุ้มไป
เอ
โดย
อสะฝนน่ะบ่
โดย
โอ้สะสม
โดย โดย
อืม
เพราะว่าก่อสร้างนี่เราก็ถนัด เราเฮ็ดได้ เพราะว่าสิ่งอื่นเฮ็ดโรงงอกโรงงานนี่เราบ่เป็น
โดย
แสดงว่าเจ้าเป็นเฮ็ดก่อสร้าง
หนังสือ โดย
โอ
เราเคย้เฮ็ดก่อสร้าง
โอ้แสดงว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเดะนี่เนาะ
แม่นๆ
ก่อยปอกก่อยปูนอิหยังเราก็เฮ็ดได้เบิด
อืม โดย
ตั้งแต่เราย้ายมาเราก็เฮ็ดแต่ก่อสร้างนำผัวเดะ
อ๋อ
โดยโดย
บ่ได้เฮ็ดเลย
โดย
ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้บ่เป็นหยัง
โดย ขอแต่ว่า อั่น แบบ ขอแต่ว่ามีงานให้เฮ็ดเนาะแล้วก็เป็นงานที่ว่าบ่ไกลลูกแหน่หั้นนะ
โดย แม่นแล้ว
โดย โดย
ก็ปะลูกไปก็เราปะบ่ได้ เรา เราแพง
โอ๊ยบ่แหล้ว บ่ บ่บ่กล้าให้ปะ
เราแบบนี้ซะ
เพราะว่า
เราเป็นห่วงลูกเราเราบ่อยากให้ลูกเราขี่รถไปผู้เดียว
เราอยู่คนเดียวนี่อันตรายเดะ
เพราะว่าลางเทื่อเราขี่มานำลูกเราก็หมู่ยังตัดหน้าเรา อีกอย่างลูกเราก็ยังบ่ได้ถนัดขี่รถขี่ลางไป
โดย
โดย
ไกล ลูกเรามี
แม่น
แม่นๆ
แต่ไปเรือนน้องตุ๊กตา
แม่น โดย
เราย้านลูกเราแบบตื่นรถใหญ่หยังมาแบบเราก็
เออ รถพ่วงแฮ่งกะเต็กเนาะ
โอ๊ยอันตรายเดะ แม่น รถแฮ่งหลายซ้ำรถพ่วงแล่นไปแล่นมาอยู่
แม่นๆ
ก็คือสิว่า อ้าว แม่น้องหมวยคือบ่ปล่อยลูก ลูกใหญ่แล้ว เราปล่อยได้ แต่ว่าเราปล่อยเป็นเป็นสิ่งบางอย่าง แต่ว่าให้ลูกขี่รถไปคนเดียวนี่เราเป็นห่วง เราแพง
โดย แม่น
เรายอมรับว่าเราแพงลูก
มีกันสองคน
โดย
โดย แม่น
เราแพงอีหลีน้องหมวยนี่แบบเราบ่ให้พลาดสายตา
น้องหมวยแพงแม่แรงบ่
แพงคือกัน
อื
อืมโดย
ม มีกันสองคนเนาะ แต่ว่าบ่แพงกันสิไปแพงไผพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
จั่งใด โดยเนาะ
โดย
จั่งใดก็สู้สู้หั้นแหละเนาะ
มื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายาม สู้สู้เป็นกำลังใจให้
โดย เราบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วเดะเราก็
โดย
แต่ปีกายบ่ <laughs>
โดย ปีกายนี้เดะ แม่นแหละเนาะ
โดย
โดย ปีใหม่พากัน
ปี ปีใหม่
หลิ้นอยู่บ่
แม่
น้องหมวยไปไสปีใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่
ไปไสไปหลิ้นบ่
น้องหมวยเพิ่นก็ไปนำหมู่คราวหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่า
โดย
เออ
เพิ่นบ่อยู่นำแม่ เพิ่นเว้าว่ามื้อนี้เราขอไปแหน่เด้อ
ซุมเราเดะสาวสารพร
โดย
แบบ
ปีใหม่
ปีละเทื่อ
หมู่
ซุ
ปี
โดย
เราบ่ นอนตุ้มผ้าห่ม
โฮม พอดีตื่นมาสิบ สิบสองโมง <laughs> สิบสองโมง
แม่นแท้บ่
อันนี้ อันนี้ยังว่าตื่นมาสิบสองโมงสาวลำ
แม่น
โดย
พรน่ะตื่นมาสามโมงเช้าอ้าว
ป๊า
ว่าอึกกระทึกอยู่ในเฟซ
ปีใหม่แล้วบ่นี่
ยังบ่นอนอยู่ว่าซั้นเนาะ
<laughs> อึกกระทึกอยู่ในเฟซบุ๊กอ้าย
อั่น แม่น้องหมวยก็
ว่ะ
บ่าวพัดเพิ่นเลี้ยงเด้ เรา
เออ
อ๋อโดย
ก็อยู่ในนี้เราบ่ได้ไปไส
สังสรรค์นำกันเนาะ
โดย
โดย
เป็นหมู่บ้านเดียวกัน
กินเพราะว่าหอมปากหอมคอแหละ
แม่นแม่น
โดนโดนมีเทื่อหนึ่ง
แม่น ปีละเทื่อ
โดย เราก็บ่ได้ไปไสไกล
<chuckles>
อยู่บริเวณแถว
โดย
โดยโดย
นี้
โดย ป่ะ เราก็ อ่าลาแม่น้องหมวยแล้วก็ไป
ไปหา แม่นแม่น ไปหาบ่าวพัดเนาะ
อ่า หาบ่าวพัดจักเล็กจักน้อย
โดยอ่ะ สบายดีล่ะ
โดย
โดย สบายดี
โดย
สบายดี
จักเล็กจักน้อยเนาะ
โดย
ก็สิได้เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปหาบ่าวพัดเพิ่นก่อน
อ้า สบายดี
สบายดีน้องหล้า
สบายดี ชื่อจั่งใดน้อ
น้องบีม
น้องบีม
เออลูกบ่พัดพี่น้องเอ้ย
โดย ลูกของบ่าวพัด
ป๊าดโธ่มาบัดนี้เนาะสารพร
โดย
แปลกหูแปลกตาแท้อันนี้เนาะ
คือเขียวคุ้มแท้อันนี้ คักแท้อันนี้เนาะเขียวคุ้มแท้อันนี้
โดย
อ่ะ ยืมมือบ่าวพามีจับกล้องให้เด้
ป๊าโธ่ เราบ่ขายบ่ผักเรานี่สารพร
โอ้ย ต้องถามเราได้ <laughs> ต้องถามเราก่อนมามาสบายดี โอ้ย สบายดีเด้
อาเมียให้กำลังใจระวังถูก
อ อ้า
จกผัวเด้
คักแท้นี่โดย
<laughs> สบายดี
โอ้ย
เอ
เป็นจั่งใดคือมาค่ำมามืด
อ
มาแวะ โดยมาแวะเยี่ยมยาม
เนาะสาวลำพรมื้อนี้
โดยเอามาเคียงมาฝาก
โดย ขอบมกขอบใจเด้อสาวลำพรเด้
อ๋อเฮ็ดคักแท้นี่โอ้ย
อ
ป๊าโธ่มา
โดย
โดย
บัดนี้
โอ้บ่าวพามีตาออนซอนแท้นี่
หมากหมดแล้วบ่นี่นะ อันนี้ขายแน่แล้วบ่นี่ฮะ
โดย
อืม
ยังบ่พอมีเพิ่นหาก็เป็น
กำลังจ่อ
ผักบุ้งเนาะ
โดย
งามแท้อันนี้
ว้าอันนั้นอันนั้นอิหยังอันน่ะฮะ
อันนั้นเป็นข้างหมักถั่วได้บ่
อันนั้นเป็นหมากถั่ว
ป๊
พอมี
โอ
าโธ่
้
โดย
ปลูกใหม่อีกบ่นี่ฮะบ่พัด
อันนี้สิหว่านผักบุ้ง
แม่น สิหว่านผักบุ้ง
เราเฮ็ดคักแท้อันนี้
อืม
โดย แม่นหอม
ผัก
กล้องข้อยกับ
ป้อม
หอม
พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่าวพามีผักหอม
ผักหอมป้อมบ่
แม่
แม่น
ป๊า
อันนี้ปลูกใหม่บ่ว่าผักตัวที่ว่าโดยโดยมันบ่ออกนะ
บักถั่วงามแท้นี่
อันนี้ออก หมักแตงเพิ่นบ่ออก ตัวเราปลูกใหม่
อ๋อ โดย
แตงปลูกใหม่
โดย
หมักถั่วเพิ่นก็ใกล้สิได้กินแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
ป๊าโธ่ เป็นบักถั่วตั้ง
โดย
อันนี้เป็นหมักถั่ว
เนาะ
เป็นถั่วตั้ง
หมักถั่วตั้งโดยบ่แม่นหมักถั่วข้างเราก็เลยแบบบ่ได้ใส่ข้างเนาะจะ
โดย แม่น
โดย
สบาย
โซนนั้นน่ะแม่นหยังคือส่องสบลบอยู่แท้น่ะ
โดยก็คือโซนนี้ก็เป็นข้างหมักถั่ว
โอ
เป็นหมาก้ถั่วกับหมากแตง
อืม โดยโดย
เป็นหมักแตง อันนี้ก็เป็นหมักถั่วบ่พอมี
โดยโดย
เพิ่นก็สิเป็นร่องอยู่ดอก เพิ่นเข้าได้
อันนี้นี่ได้เก็บขายเนี่ยละบ่หรือยัง
ยังเพิ่นหาก็เป็น
อ๋อ
อืม
โดยโดย
โดยครั้งแรก
คักอหลีได้บ่พอมีมึงนี่
กำลังจ่อเนาะ
อ้ากำลังจ่อนี่นะ
พอดีแหละใหญ่สิมาอุดหนุนซอย
โดย
แม่นแม่น
เด้บ่พอมี
ว้า
แถวเพิ่น
ไปๆสาวลำพรไปเข้าไปเบิ่ง
ก็เป็นร่องเพิ่นอยู่
ไปไป
นำกันไป
โดยโดย
โดย
ให้บ่าวพัดเพิ่นนำทางก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
โดย
นี่ก็คือเป็นร่องถั่วข้างเนาะ โดย
เออเฮ็ดเฮ็ดมื้อใดนี่ฮะ
อ๋อ
นี่ก็เฮ็ดสองมื้อแล้ว
โดย ต้นเขาไปหดบ่ยากบ่
ก็เข้าได้อยู่ได้สารลำพร โดย
<laughs>
ถ้าเข้ามาตามช่องนี้เพิ่นโดย
เออก็เข้าได้อยู่เด้เนาะ โดย
เออพู้หาก็เคยเห็นได้ข้างอันแบบซี้นะ
เออข้างเรานี่ไอเดียเจ๋งอีหลีเนาะ
แม่นแม่น
คักแท้อันนี้
แต่เราก็แบบให้เพิ่นขึ้นแบบนี้เลยก็
อันนี้เป็นหมักถั่วยาวบ่นี่นะ
ให้เพิ่นเป็นหมากแบบนี้ย่างลงมานี่ก็สิเป็น
โอ
โดย้
ประมาณนี้
คักแท้นี่เนาะ
อ๋อคักอีหลีเราก็เคยเห็นสิได้สูตรบ่พัดแล้วบัดนี้
แม่น เมียก็บอกว่า เฮ้ย ว่าเจ้าคือเฮ็ดยากแท้ เจ้าคือบ่ปักหลักเอา
เออ
โดย
โดย
โดยโดย
ข้อยเฮ็ดแบบนี้แหละอาศัยปลูกหลายเทื่อว่ะมันบ่ได้ม้าง
แม่นแม่น
แม่นแม่น
มีแต่เราก็แก้ตัวนี้ออก อันฮาวเพิ่นเราก็ปะคือเก่า
โดย อื
แล้วก็มีแต่เฮ็ดเป็นร่องประมาณนี้
ม แม่นแม่น
โดย
ป่ะออกมานอกซะก่อนบัดนี้
อันนี้มี ลกกินบ่นี่ค่ะเบิดเลย
แม่นหลาย เพิ่นมาขอแหน่แล้วก็เอาให้เจ้าของเพิ่นแหน่
เออ
ค่าขี้แบ้เพิ่น
โอ้
โดย
พี่น้องเอ้ยสวนเพิ่น
โดย
อันนี้ผักบุ้งลกกินแล้ว
โดย โดย
ผักกาดอะนะผักบัวเรานี่บ่าวพามี
อันนี้ผักบัวดอก
เป็นดอกเลยเด้
โดย
นึ่งกินอันนี้ค่ะ
โดยหนึ่งกิน
โดย
อืมมาชมสวนบ่าวผัดพี่น้องเอ้ยตาออนซอนแท้นี่เนาะ
อันนี้ปลูกหยังตัวใหม่นี่ค่ะ ตัวใหม่สิปลูกผักหยังบ่พัด
ผักบุ้งยังยังอยู่ว่าสิเอาผักบุ้งลงคืน
เออ
อืม
เพราะเสียดายเพิ่น
โดย
โดย
ป๊าโธ่สวนเพิ่นสวนเพิ่นก็
อืม
แม่น
บ่ได้ห้อมเนาะบ่กว้างๆนะพี่น้องเอ้ย
ห่วงเด้แต่ออนซอนแหละเราเฮ็ดคัก
ก็คิดว่าอันนี้ก็คิดว่า อั่น น้ำย้านบ่พอ คันว่าน้ำพอน่ะอยากเฮ็ดออกไปอีกอยู่พู้น อยากต่อสวนออกอีก
อืม
โดย
เมียก็เลยบอกว่า
คันว่าน้ำบ่พัดก็ไปเอาอยู่หนองพู้นแหล้วเนาะ
แบบย้านบ่พอนี่ย้านมันแห้งปะบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นน้ำบก
ย้านหนองบกปะ
โอ
โดย
้
เพราะว่ายามเดือนห้าแล้วเพิ่นบก
โดยแม่น
โดยโดย
แม่นเพราะว่าน้ำบกแล้วเราสิได้ยู้ไกลเดะ
แม่น
เราก็ได้ยู้พู้นบัดนี้ ลุ่มเรือนแม่ผลลงพู้น มีหนองอีกมันหักไกล
แม่นแม่น
เราก็เลยบ่กล้าปลูกหลาย
โดยแม่นแหละ
ก็เลยปลูกส่ำนี้ โดย
โดย
แต่ว่าโซนตัวเปล่าว่างน่ะก็มื้ออื่นนี่สิปลูกหมากแตง
อืม
เดะเพิ่นว่างอยู่หั้น
ปลูกอีก
เพิ่นเฮ็ดขยายไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นแม่น
แม่น ปลูกผักสามหนาน
มื้อนี้บ่ได้ขายหมากกะทันบ่มื้อนี้ค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ขาย โดย
เออ มันมันเริ่มสิเบิดแล้วเนาะบ่พัดเนาะ
แม่น ห่วงแล้วบ่าวพามี โดยห่วงแล้ว
โดย ได้หยังกินแลงมื้อนี้สาวเมฆ
ยังบ่มี
เออ
โดยว่าสิ อั่น ออกตลาดอยู่
โดยโดย
โดย
โดยค่ำแล้วเนาะ
และซุมเราก็มาเข้ามาหาแม่น้องหมวยก็มาแวะเบิ่งบ่พัดก่อนว่าบ่ได้เข้ามาแต่ดนเลยว่ะ
แม่น
โดยมาเยี่ยมมายาม
โดย
เออ โดยโดย
ก็ถามข่าวหาอยู่เด้อสาวลำพรเอ้ยบ่าว
เออ
โดย
พามีถามนำสาวราตรีอยู่
โดยโดย
โดย
โดย คิดฮอดคิดถึงอยู่
เห็นเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่คิดฮอด
โดย
โดย
คิดถึงคือกันทางนี้ก็
โดยโดย
โดย
โดนๆก็สิมาแวะเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ป้าจั่งใดกลับเนาะเราก็เนาะ
โดยเอากลับป้าก่อนบัดนี้
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โดยโดย
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้ อ
โดยขอบบุญ
โดย
สบายดีเด้อ
ขอบคุณเด้อบ่าวพามีสาวลำพรเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ให้โชคให้ลาภมั่งให้เป็นจั่งใดผักว่าสิเก็บผักบุ้งให้มื้อคั่ว
โดย
เออ
โดย
อันเอาไว้มื้อหน้าก่อนเนาะ
โดยมื้อหน้าก็ได้บ่พัดเอ้ย
มื้อหน้า
โดยมื้อหน้าเนาะโดยพอดีมาบัดหน้ามักแตงใหญ่
โดยโดย โดยขอบใจหลายๆ
โดย
สิได้ฝาก
เนาะ
ขอบใจหลาย
ทุกผู้ทุกคนเด้อสาวลำพรเด้อ
โดยโดย โดยโดย
ๆโดยโดย
โดยสบายดี
โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามาหาบ่พัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาหาแม่น้องหมวยแหละเนาะ โดยทางบ่าวพามีก็สิได้พาสาวลำพรกลับก่อนพี่น้องเอ้ยมานำกันสองคนคือเก่าเนาะค่ำมืดแล้วสาวลำพรบ่ได้จกตากันเมื่อบ่ซุมเฮานี่ฮะ
โดย อย่าตกแพดได้จั่งสิเป็นตาแมวโพง
โดยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดคลิปนี้ก็สิได้ลาไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดี